สิ่งรอบตัวของเรากำลัง แสดงธรรมอยู่นะของอะไรเรื่องความไม่เที่ยง ถ้าเราสังเกตดูรอบตัวอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นธรรมะอยู่ตลอดเวลา ตัวธรรมะนั่นแปลว่าธรรมชาตินะ ธรรมชาติคืออะไรล่ะ ธรรมชาติคือสิ่งที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ นะ ไม่เป็นอย่างอื่น นะมันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลงเกิดดับของมันอยู่อย่างนั้นนะ ธรรมชาติกำลังแสดงธรรมเดี๋ยวไม้ใบร่วงเดี๋ยวใบไม้ใหม่ งอกออกมาอย่างเงี้ยนะผลิใบใหม่ออกมา อย่างช่วงนี้ต้นยางกำลังใบร่วงดีจังเลยเนี่ย พอผ่านระยะนี้ไปเดี๋ยวก็ ออกดอก พอดอกร่วงหมดก็ออกลูก ลูกร่วงหมดก็ออกก็ร่วงใบก็ร่วงอะไรเงี้ยนะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างเงี้ยนะ ธรรมชาติกำลังแสดงธรรม นะ หมาแมวมันก็แสดงธรรมเห็นไหม นะ แล้วก็ ถึงเวลาหนึ่งก็ ติดสัตว์เป็นสัตว์กันเงี้ยนะ เวลาหนึ่งก็หายไป นะ แสดงธรรมเรื่องของอะไรเรื่องของตัณหาราคะอะไรซึ่งเป็นธรรมชาติล้วนๆเนี่ยมันกำลัง แสดงให้เราเห็นอยู่นะเพียงแต่ว่า เราสังเกตดูมันอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูตัวเองก็จะเห็นว่าใจมันก็แสดงธรรม เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะ เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็สงบ เดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชังอะไรเงี้ยมันใจมันกำลังแสดงธรรมเพราะใจเองก็เป็นธรรมชาติ อย่างหนึ่ง นะร่างกายก็แสดงธรรมนะสังเกตดูไหม นะเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยนะ บางวันก็รู้สึกแข็งแรงดีบางวันก็ อารมณ์ดีอะไรก็แล้วแต่นะสังเกตดูดูอาการของกายดูอาการของใจที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่นะมันกำลังแสดงธรรม ให้เราเห็น เพราะธรรมชาตินี่ ปัญหามีอย่างเดียวคือเราไปยุ่งกับมันไม่ได้แค่นั้นแหละนะมันจะเป็นยังไงมันอยากเป็นยังไงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทำได้อย่างเดียวก็คือยอมรับมันแค่นั้นเองนี่คือธรรมชาติ ไม่ยอมรับก็ทุกข์ไปแค่นั้นเอง แต่รับได้ก็เลิกทุกข์ นี่คือธรรมชาติ นะ ถ้าเราเข้าใจตัวธรรมะในลักษณะอย่างนี้นะไม่ใช่ธรรมะที่อยู่ในหนังสือ หรือธรรมะที่อาตมาพูดอะไรให้ฟังอยู่นี่นะ ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องของบัญญัตินะแต่เป็นเรื่องของปรมัตถ์ล้วนๆคือเป็นความจริงแท้ล้วนๆนะ นะ มันจะทำให้เราเลิกยุ่งวุ่นวายกับไอ้ตัวธรรมชาติทั้งหลายที่เขากำลังแสดงธรรมอยู่แค่นั้นเอง นะ ให้ไปสังเกตดู นะ มันธรรมะจากปากครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อที่กำลังเทศน์ให้ฟังธรรมะจากหนังสือที่เราไปอ่าน อันนั้นเป็นเรื่อง บัญญัติบัญญัติก็คือ คนบัญญัติขึ้นมานะ นะ คนมันเขียนขึ้นมา สมมติเรียกชื่อโน้นชื่อนี้ขึ้นมา แค่นั้นเอง นะบัญญัตินี้ก็ถือว่า เป็น อสังขตธรรมนะธรรมที่ไม่มีการปรุงแต่ง นะ นะ แต่จริงๆแล้วตัวธรรมะของแท้เนี่ยเป็นสังขตธรรมยกเว้นพระนิพพานเนี่ยนะที่เป็นอสังขตะนะ นะสังขตะหรือ สังขารที่เป็นที่แปลว่าปรุงแต่งปรุงแต่งเนี่ยเป็นสังขารธรรม นะมันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งล้วนๆของมันอยู่ไม่ได้ขึ้นกับใคร ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ไม่เกี่ยวเนื่องกับลัทธิวิธีกรรมความเชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะ นะตัวธรรมะเป็นอย่างนั้นนะ เช่นเราเชื่อว่า จะต้องออกจากบ้านกี่โมงถึงจะฤกษ์งามยามดีอะไรเงี้ยนะ นะ ถ้าออกจากบ้านตอนเที่ยงเงาหัวไม่มีแดดมันตรงหัวพอดีเงี้ยอันนี้ฤกษ์ไม่ดีอะไรต่างๆความเชื่ออันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มันเรื่องของบัญญัติ นะ ธรรมะของจริงไม่มีอะไรมีแต่มันเกิดมันดับอยู่ตลอดเวลามันอยู่อย่างเงี้ย นะธรรมชาติล้วนๆเป็นอยู่อย่างนี้เปลี่ยนแปลงเกิดดับไม่เที่ยงแท้ถาวร นะ มีเหตุปัจจัยก็เกิดขึ้น อย่างปีนี้อากาศหนาวยาว ในเมืองไทยก็ไม่ใช่ ก็หนาวยาวกว่าทุกปีนะปีนี้นะ นะ ต่างประเทศยิ่งหนักเลยนี่ นะ หิมะตกหลายที่ นะตกหนักกว่าเดิมหนาวมากกว่าเดิมหนาวนานกว่าเดิมแย่ของเราอีกนะ สาหัสกว่าเราเยอะอย่างนี้นะ นะก็ธรรมชาติก็กำลังแสดงธรรมเหมือนกัน โรคระบาดเริ่มมาแล้วนะจีนมีโรคระบาด นะตอนนี้ก็เข้าไปในอินเดียแล้วเนี่ยไปอินเดียกลับมาก็จะเอาโรคระบาดมาเผยแผ่ในวัดต่อไป ถ้าโรคระบาดก็แสดงธรรมเหมือนกันนะอันนี้เป็นธรรมชาติใช่ไหม นะ ธรรมชาติล้วนๆนะ ทำอะไรมันก็ไม่ได้นะธรรมชาติเวลาเขากำลังแสดงตัวอยู่ไงนะ ก็ได้แต่ยอมรับนะ ยอมรับถึงความเกิดขึ้นถึงความเปลี่ยนแปลงของมันแค่นั้นแหละ ยอมรับได้จิตก็มีความสุขยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์วุ่นวายอยู่อย่างนั้น นะ ที่สำคัญก็คือแม้กระทั่งในกายในใจของเราเองนี่มันแสดงธรรมอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นกับเรา นะเพราะมันไม่ใช่ของของเรานะของเรานี่ก็คิดเอาเอง นะคิดว่าเป็นของเราแค่นั้นเอง แต่มันไม่ได้ขึ้นกับใครทั้งนั้นนะมันขึ้นกับเหตุปัจจัย นะแล้วแต่แล้วแต่ว่าเหตุปัจจัยนั้นคืออะไรจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความคิดนึกทั้งหลายที่กระทบเข้ามาเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอก กับกิเลสภายในกุศลอกุศลภายใน ที่มันกำลังทำงานอยู่นะ นะนี่ตัวเหตุ ก็ปรุงแต่งเป็น สุขเป็นทุกข์ตามมานะปรุงแต่งนรกสวรรค์ให้เกิดขึ้นภายในใจของเราเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยนะ นะ อันนี้ก็ธรรมชาติอีกนะห้ามมันก็ไม่ได้มันจะคิดก็ห้ามไม่ได้มันจะฟุ้งก็ห้ามไม่ได้ มันจะสงบก็ ไปบังคับมันก็ไม่ได้ นะ นะ มันอยู่ได้มันก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปอีกแล้วอย่างเงี้ยนะเห็นไหมกำลังแสดงธรรม นะ นี่ธรรมะประเภทอย่างนี้แหละที่ควรจะต้องให้ความสนใจมากกว่าธรรมะภายนอกซะอีกธรรมะภายนอกเนี่ยเอาไว้กระตุ้น นะ กระตุ้นให้เกิดสติ กระตุ้นให้หันมาดูตัวเองนะธรรมะภายนอกนะ คำเตือนของครูบาอาจารย์นะ เหมือนเราได้ยินเสียงกูเรียก หากันไม่เจอหลงอยู่ในป่ามีคนกูเรียก กูหากันอย่างเงี้ยนะ มุดป่ามุดดงไป ป่าน้ำไปก็ไปนะถ้าได้ยินเสียงกูเรียกนั้นนะ นะอยู่ตรงนี้มาทางนี้มาทางนี้หาทางไม่เจอก็ต้องมุดไปให้ได้ นะถลอกปอกเปิกก็ต้องไปอย่างเงี้ยนะ นะของเราก็เหมือนกันเราหลงวัฏฏะกันมายาวนานตอนนี้ได้ยินเสียงกูเรียก จากใครอ่ะจากครูบาอาจารย์ จาก YouTube จากอะไรก็แล้วแต่ที่เรา ได้ยินเสียงกูเรียกจากหนังสือสักเล่มหนึ่งหรือแม้กระทั่งจาก เหตุการณ์อะไรรอบตัวของเรานะธรรมชาติรอบตัวของเราที่มันกำลังกระตุ้นให้เราหันกลับมาดูตัวเองนะ เช่นความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันกูเรียก นะ เรียกร้องให้เราเข้าหาหันเข้าหาตัวธรรมชาติจริงๆนะศึกษาธรรมชาติแท้ๆนะ ถ้าไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรพวกนี้มาก่อนเลยมันคิดไม่ออกหรอก จะต้องมาปฏิบัติธรรมที่วัดอย่างเงี้ยนะ นะ เวลาทำเป็นยังไงยังไม่รู้เลยบางคนมาวัดเนี่ยนะแต่ว่ามันทุกข์มา อยู่วัดมานั่งสมาธิมาเดินจงกรม หรือมาอยู่เงียบๆก็ยังดีอะไรเงี้ยนะ นะ หลายคนก็เป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งหมาแมวมันก็ แสวงหาความสุขกายสบายใจอย่างนั้นเหมือนกันนะเนี่ยหมาตัวผู้หลายตัว จนตัวเมียเลิกเป็นสัตว์แล้วมันก็ยังอยู่ต่อยึดวัดต่อ เพราะอะไร มีคนเอาข้าวให้กิน อ่าอยู่ที่นี่มีข้าวให้กินสบายนี่หว่ากูไม่กลับแล้วบ้านยึดวัด นี่ก็กูเรียกอะไรกูเรียก นะตัณหาราคะมันกูเรียกเหมือนกันนะระวังนะฟังเสียงให้ดีๆก็แล้วกัน นะ ไอ้ตัวสัญชาตญาณภายในใจของเราเนี่ยมันกูเรียก ให้เราเที่ยววิ่งแสวงหาโน่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมด หามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอไม่รู้จักเต็มสักที นะเท่าไหร่ก็ไม่พอดีสักทีอย่างเงี้ยนะไม่จบไม่สิ้น แต่ธรรมะกูเรียกเนี่ยมันสอนให้เรารู้จักพอรู้จักวางรู้จักปล่อย นะให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากขึ้นโอ้ย ยิ่งยึดก็ยิ่งหนักยิ่งมีมากก็ยิ่งทุกข์อะไรเงี้ยนะ นะ ยิ่งไม่มีไม่เป็นอะไรเลยยิ่งดีอย่างเงี้ยนะ นะอันนี้ธรรมชาติมันจะสอนเราอย่างนั้น เดี๋ยวมาสังเกตดูแล้วกันนะมาอยู่วัดเงี้ย ไม่มีอะไรเลยมีตอนนี้หนาวๆได้ผ้าห่มเก่าๆทุกผืนก็ยังดี นะ เมื่อก่อนเคยไปปฏิบัติอยู่ที่อุบล ปีนั้นหนาวจับจิตจับใจ นะ ไม่คิดว่ามันจะหนาวอะไรได้ขนาดนั้นนะหนาวจนใบตองไหม้อะนะฮะ มันเย็นจัด นะ อะไรก็ไม่ได้เตรียมไปทำไงอ่ะไปเห็น หมวกไหมพรมกัดขาด ก็โยนทิ้งเอาไว้เก็บเอามาซักใส่หัว ไม่งั้นมันไม่ไหว หนาวนะ นะ ผ้าห่มเก่าๆเหม็นๆก็ต้องเอามาห่มนะยังไงก็ได้ให้มันอยู่รอดได้อย่างเงี้ยนะ นะ ชีวิตมันสอนเราใช่ไหมอยู่ง่ายๆอย่างนี้ก็พอแล้วอยู่ง่ายๆอย่างนี้ก็อยู่ได้อะไรเงี้ยนะ นะ ธรรมชาติมันสอนเราเอง นะ ก่อนไปหลงป่ากันอย่างเงี้ยนะ ทำยังไงดีผ้าอาบน้ำฝนผืนเดียวบางๆห่มก่อไฟเขา ตัดใบไม้ปูรองนอนนอนข้างกองไฟ ไฟมอดก็ลุกกับฟืนใส่อยู่อย่างนั้นทั้งคืน นะ ทำไงก็ได้ให้ชีวิตรอดอยู่ได้อย่างเงี้ยนะ ธรรมชาติจะสอนให้เราดิ้นรนอันนี้เป็นเรื่องของสัญชาตญาณ นี่ถ้าเราปล่อยให้ชีวิตไปตามสัญชาตญาณก็จะได้แค่นั้นแหละก็คือแค่เอาชีวิตรอด แค่ผสมพันธุ์กันให้เผ่าพันธุ์ดำรงอยู่ได้อะไรเงี้ยนะ มันก็จะได้แค่นั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีธรรมะ เป็นเสียงกูเรียกเนี่ยได้ยินเสียงกูเรียกจากใครจากพระพุทธเจ้าจากพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยท่านบอกโอ้ แค่นั้นไม่พอนะชีวิตเนี่ยนะแค่จะได้จะดีจะมีจะเป็นนี่ชีวิตหาความสุขไม่ได้จริงๆนะอะไรเงี้ยนะ มันก็จะเตือนตัวเองเองเอามันต้องรู้จักสละละวางละ ละแม้กระทั่งอารมณ์ทั้งหลายที่น่าชอบใจไม่น่าชอบใจความสุขความทุกข์ความชอบความชังอะไรที่มันโผล่เข้ามาเนี่ย นะ ถ้าขืนปล่อยให้เป็นไปตามสัญชาตญาณอยู่อย่างเงี้ยมันก็มันก็จะแสวงหาอยู่ไม่จบไม่สิ้นอยู่อย่างนั้นนะ นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ นะไปสังเกตดูใจตัวเองอยู่บ่อยๆในแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยนะ มันมีอะไรเรียกร้องอยู่ในใจของเราบ้างเนี่ยนะระหว่างกิเลสตัณหาราคะทั้งหลายเนี่ยนะกิเลสปัญหาตัณหาร้อยแปด นะกับคุณธรรมความดีกุศลทั้งหลายเนี่ยอะไรมันเรียก ทุกคนเรียกกูเรียกเราอยู่ในใจเรามั่งเนี่ยนะลองไปฟังเสียงธรรมะภายในนี่มั่งนะ อย่าลืมนะว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามก็ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะนะ นะกุศลธรรมะอกุศลธรรมาเราได้ยินอยู่บ่อยๆใช่ไหม ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะหรือเป็นธรรมชาติทั้งนั้นนะอกุศลก็เป็นธรรมชาติไม่ใช่เรา กุศลก็เป็นธรรมชาติก็ไม่ใช่เราที่เป็นอย่างนั้นเอง มีความเมตตากรุณาก็ไม่ได้มีเราเป็นมีความเมตตากรุณานะ เมตตาคืออโทสะเจตสิกกำลังทำงานเนี่ยกรุณาก็กรุณาเจตสิกเขากำลังทำงานประกอบกับจิตอยู่อย่างเงี้ยนะ นะเวลากุศลเกิดนะ นะเวลากุศลเกิดก็เหมือนกันนะ นะเวลาความโกรธเกิดเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เราโกรธนะก็โทสะเจตสิกกำลังทำงานความโลภเกิดก็ โลภะเจตสิกกำลังทำงานเป็นธรรมชาติล้วนๆอยู่อย่างเงี้ย โดยมีเหตุปัจจัยมีปัจจัยภายนอกมากระตุ้นให้มันทำงานแค่นั้นเอง นะ พอมีโลภะมีตัณหาเกิดทำอะไรทำงานต่อตัณอุปทานก็ทำงานต่ออย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ธรรมชาติล้วนๆเหมือนกันยึดถือเข้าไปว่ามีเราเป็นนู่นมีเราเป็นนี่สร้างภพสร้างชาติขึ้นมานะ ชั่วขณะจิตหนึ่งนะสร้างภาพขึ้นมาในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่ง เรากำลังปวดเรากำลังเมื่อย นะ เราเป็นโน่นเราเป็นนี่สารพัดเราเป็นพระเราเป็นโยมเราเป็นนักปฏิบัติอะไรที่จริงไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้น นะมีแต่ธรรมชาติล้วนๆกำลังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นลองไปหาฟังธรรมอย่างนี้ดูบ้างนะ อย่ามัวแต่ฟังข้างนอกนะฟังภายในใจตัวเองนะสังเกตดูมัน นะทีนี้ถ้าเราเข้าใจว่าธรรมชาตินี่เราไปแก้ไขมันไม่ได้นะมันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนั้น นะ เพียงแต่หาถ้าจะทำได้ก็เพียงสร้างเหตุปัจจัยให้เขา สร้างเหตุปัจจัยยังไง ก็อย่างเช่นถ้ามันเป็นอกุศลบ่อยๆก็หาเหตุปัจจัย ที่มันเป็นฝ่ายกุศลบ้างอย่างเงี้ยนะ มันท้อแท้มันเบื่อหน่ายมันหงุดหงิดเอาลองไปฟังธรรม นะลองไปลงไปกวาดวัดล้างห้องน้ำอะไรก็ได้ทำแล้วก็ให้มีสติรู้ตัวอยู่อันนี้สร้างปัจจัยให้กับตัวเองให้เป็นกุศลอยู่เรื่อยๆ นะอย่าปล่อยให้ จิตมันขุ่นมัวเศร้าหมอง ไม่มีประโยชน์อะไรนะ นี่พอสร้างปัจจัยบ่อยๆให้เป็นกุศลอยู่บ่อยๆเงี้ยมันจิตก็จะคุ้นชินกับกุศลขึ้นมานะภาษาพระก็เรียกเสพคุ้น นะมันเสพจนคุ้นใช่ไหมมันจะรู้สึกว่าพอจิตเป็นบุญจิตเป็นกุศลนี่จิตมันสบายมันมีความสุขเนี่ย มันก็ไม่อยากจะกลับไปทุกข์อีกเงี้ยนะ เหมือนกันเวลาเรามาปฏิบัติเนี่ยพอ มันไปเห็นความเกิดความดับภายในเข้าเนี่ยนะ มันรู้สึกเป็นอิสระขึ้นมาทันทีเลยเออ พอจิตมันวางความทุกข์ไปชั่วเสี้ยววินาทีเนี่ยโอ้ มันเบาอย่างนี้นี่เองมันมีความสุขนี่เองจิตมันจะแสวงหาแล้วทีนี้ปัญญาเริ่มควานหาแล้ว ปัญญามันก็ทำงานของมันเองนะปัญญาก็เป็นปัญญาเจตสิกเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ สติก็เป็นสติเจตสิกเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดดับพร้อมกับจิตเนี่ยนะ นะเขาจะเริ่มทำงานเขาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนกลายเป็นความคุ้นชินเป็นอจินกรรม นะก็ทำให้ มันเป็นกุศลอยู่เนืองๆจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันก็น้อมเข้าหากุศล นะมีอะไรที่ทั้งดีและไม่ดีก็เข้าเข้ามาก็น้อมเข้าหากุศลนะ คนที่เขามีสุขภาพจิตดีเป็นอย่างนั้นไปสังเกตดูนะ คนที่มีสุขภาพจิตแย่เนี่ย นะไม่ใช่สุขภาพจิตต้องเรียกว่าทุกขภาพนะ พวกที่สภาพจิตแย่ๆเนี่ยเป็นยังไง อะไรก็ทบเข้ามาก็มองแต่แง่ร้ายไปหมดอะไรก็ทบเข้ามาก็ทุกข์ไปหมดหงุดหงิดรำคาญวุ่นวายไปหมดไอ้นู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีไม่ถูกใจทั้งนั้น นะอันนี้แปลว่า สภาพจิตย่ำแย่มากนะฮะ นะ มองเห็นแต่อะไรที่เป็นอกุศลแต่นี้พอมันคุ้นชินอย่างนี้บ่อยๆบ่อยเข้า มันเศร้าหมองไปหมดดูสภาพจิตตัวเองนะบางคน ทุกข์จน ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะจนชินกับความทุกข์ นะจนไม่รู้สึกรู้สาอะไรชินชาชินจนชาคิดดู นะชินกับอกุศลนะทำชั่วจนชินอย่างเงี้ยนะคิดชั่วจนชินพูดชั่วๆจนชิน กลายเป็นเรื่องปกติเลยบางคนเป็นอย่างนั้น ต้องระวัง นะระวังใจตัวเองนะสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้เขานะเอาตาไปดูสิ่งที่เป็นกุศลเอาหูไปฟังที่สิ่งที่เป็นกุศล อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ นะใกล้ชิดกับสิ่งที่ทำให้เกิดกุศลอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะช่วยให้ นะตัวธรรมชาติในฝ่ายกุศลเนี่ยเขาทำงานนะกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยเขาทำงานบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น นะจิตก็มีคุณภาพที่มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุข มีก็สุขไม่มีก็ดี มันเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปอะไร มันจะไม่ค่อยวุ่นวายอะไรกับใคร หนาวก็ดีร้อนก็ดีอย่างเงี้ยนะ ใครก็จะเป็นยังไงกับเรื่องของเขาไม่เอามาแบกไว้นะ นี่เป็นต้นอันนี้ก็เรียกว่า นะ ได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติที่มันถูกต้องภายใน นะเพราะนั้นลองไปฟังเสียงใจตัวเองดูบ้างนะใจเราสุขหรือทุกข์ใจเรา ดีหรือชั่วอะไรเงี้ยเป็นบุญหรือบาปกุศลหรืออกุศลนี่นะเราอยากจะให้ใจเป็นยังไงอ่ะนะ มีแต่เราเท่านั้นแหละนะตัวเราเองนี่แหละที่จะจัดการแก้ไขใจเราเองได้ไม่มีใครเขามาทำให้เราได้หรอก ไม่ต้องอะไรมาบางทีเรามานั่งสมาธิเนี่ยโอ้ยใจมีแต่อกุศลล้วนๆเลยฟุ้ง ง่วงสลึมสลือหงุดหงิดรำคาญตัวเอง นั่งสมาธิก็ใช่ว่าใจมันจะเป็นกุศลได้นะ นะ ถ้าเราฝึกให้เป็นกุศลเนืองๆอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยนะ นะ มันจะทำให้ กุศลเกิดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเองทีนี้นะอยู่ที่ไหนก็เบาสบายนะบุญนี่มันเบานะเป็นอย่างนั้นบุญกุศลนี่มันเบา นะแต่อกุศลนี่มันหนักมันหนักอกหนักใจเนี่ยเราไปสังเกตดูสิ เวลาความทุกข์เกิดขึ้นมันหนักไปหมด ใจหนักร่างกายก็พลอยหนักไปด้วยนะทีนี้ รู้สึกเจ็บนู่นเป็นนี่ป่วยนั่นอะไรไม่รู้อึดอัดรำคาญตัวเองเนี่ยนะจะเป็นอย่างนั้น นะไปสังเกตดู นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน